ครูบาอินทรพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแห่งจังหวัดลำพูนนะครับ ดังที่อาจารย์ไพศาลแสนชัยได้ทำนายนิมิตไว้ว่าท่านจะเป็นพระธรรมชั้นสูงนะครับ ได้พระธรรมชั้นสูงเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญนะครับ เป็นหนึ่งในแปดพระธรรมภาคเหนือนะครับ ท่านเป็นองค์ที่แปดนะครับ เป็นเกจิในสายกรรมฐานที่มีพลังจิตที่ใสสะอาดนะครับ มีศีลจริวัตรที่งดงามนะครับ
พ่อหลวงท่านบอกเอาไว้ตรัสเอาไว้อย่างนี้
ผู้คนทั้งหลายศิษยานุศิษย์นะครับศรัทธาท่านมากครับ ผมได้เจอท่านนะครับ ท่านได้นำไม้นะครับพรมน้ำมนต์เคาะหัวให้เป็นสิริมงคลนะครับ ในงานหล่อนะครับ หลวงพ่อปลดหนี้ที่วัดหน้าต่างนอกนะครับ ความเมตตาท่านไม่มีประมาณนะครับ คำสอนพระธรรมในเทศนาของท่านฟังง่ายนะครับ เข้าใจง่ายลึกซึ้งนะครับ เกี่ยวกับเวรกรรมนะครับ เกี่ยวกับการปฏิบัติสวดมนต์พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับ ใครได้มีโอกาสนะครับ ได้เจอท่านหรือไปวัดท่านนะครับ ที่วัดสันป่ายางหลวงนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับ ไปร่วมทำบุญร่วมฟังเทศนาจากท่านนะครับ เพื่อเป็นบุญกุศลครับ